ช่วงนี้นะครับขยันซ้อมรบไปทั่วโลกเลยนะครับ เท่าที่ผมจับตาดูนะ อย่างการซ้อมรบใหญ่นะระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นนะครับ ที่ทำให้เกาหลีเหนือไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ก็เลยมีปฏิกิริยาโต้ตอบนะครับ อย่างเช่นการยิงขีปนาวุธนะครับ การ ทดสอบนะครับโดรนนะใต้น้ำซึ่งสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ หรือมีคำขู่คำเตือนนะครับ เรื่องของสงครามนิวเคลียร์เป็นต้นนะครับนะหรือว่า นะการซ้อมรบนะครับนะ ของจีนนะที่รอบๆเกาะไต้หวันนะเนื่องมาจากความตึงเครียดที่ประธานาธิบดีไต้หวันนะครับได้ไปเยือนสหรัฐ แล้วก็มีการพบปะหารือนะครับกับสมาชิกของสภาคองเกรสของสหรัฐนะครับทำให้จีนไม่พอใจนะจึงมีการปฏิบัติการนะซ้อมรบเป็นเวลาสามวันนะครับรอบเกาะไต้หวัน นะครับและไม่ช้าไม่นานก็จะเห็นว่าทางสหรัฐก็แล่นเรือพิฆาตนะครับนะโดยอ้างเสรีภาพทางการเดินเรือเฉียดเข้าไปใน ฐานทัพของจีนนะครับแถวแถวทะเลจีนใต้ นะในช่วงนี้มีการซ้อมรบซ้อมเดินเรืออะไรบ่อยล่าสุดนะครับทางเนโต้ก็ประกาศแผนว่าจะมีการซ้อมรบนะทางอากาศครั้งใหญ่นะครับ กับบรรดาพันธมิตรนะครับของเนโต้ยี่สิบสี่ชาตินะครับแล้วก็มีโอ้เครื่องบินรบเนี่ยนะเข้าร่วมนับเป็นนะหลายร้อยลำนะครับรวมถึง มีบุคลากรทางการทหารนะครับเข้าร่วมเนี่ยเป็นหมื่นนะ เป็นการนะซ้อมรบทางอากาศครั้งใหญ่ เพื่อจะจำลองเหตุการณ์สถานการณ์นะครับว่าถ้ามีการโจมตีนะก็พุ่งเป้าไปที่รัสเซียแหละครับว่ามีการโจมตีนะคล้ายๆกับเหตุการณ์ในครั้งยูเครนเนี่ยนะถ้าตาม มาตราสี่มาตราห้าของเนโต้เนี่ยก็จะมีการรวมพลังกัน นะของเหล่าพันธมิตรเนี่ยนะในการโต้ตอบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนโต้นะครับพร้อมเหล่าพันธมิตรเนี่ยจึงเตรียมซ้อมรบใหญ่นะครับทางอากาศในช่วงมิถุนายนหกหกเนี่ยนะครับนะเพื่อรับมือ รัสเซียนะครับ นะเพราะเห็นไหมครับว่าโอ้โหตอนนี้ ซ้อมรบไปทั่วทีเดียวนะแต่ว่าทำไมขยันซ้อมรบก็เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับในกรณีที่มีการโจมตีนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์โลกต้องบอกว่ากระจายไปหลายจุดจริงๆนะครับตามที่ดูข่าวนะจุดร้อนแรงที่ผมพูดถึงจุดฮอตสปอต ไม่ว่าจะเป็นแถบยูเครนในยุโรปเองมาทางคาบสมุทรเกาหลีนะไปที่ไต้หวันนะครับลงมาทางทะเลจีนใต้นะครับ นะทุกฝ่ายซ้อมรบนะทุกฝ่ายนะเตรียมติดตั้งประจำอาวุธต่างๆ นะครับก็คงไม่ได้เตรียมเล่นๆนะครับผมถึงบอกว่าในช่วงปี สองพันยี่ ยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ย นะอาจจะมี big event นะครับเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นได้นะครับ ซ้อมไปซ้อมมาเกิดนะนิ้วลั่นปืนลั่นขึ้นมานะเนื่องจากว่าโอ้โหการเดินหมากนี่มันประชิดกันหมด นะครับทุกด้านแล้วนะไม่มีที่เหลือที่ว่างนะครับเป็น เขตฉนวนกันชนอีกต่อไปมีโอกาสนะครับที่จะปะทะกันนะแบบฉับพลันทันใดที่ไม่ทันตั้งตัวก็มีโอกาสอยู่นะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับนะเพื่อวิเคราะห์เหตุการณ์สถานการณ์นะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ นะในทุกๆจุดนะที่เป็นจุดร้อนแรงนะครับของโลกในขณะนี้ นะเพราะฉะนั้นต้องติดตามดูนะครับเนโต้จะมีการซ้อมรบใหญ่ทางอากาศนะครับในช่วงมิถุนายน หกหก นะเพื่อเตรียมพร้อมรับมือรัสเซีย นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ